เช้านี้ที่วัดอำปึล ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ หลวงตาบุญชื่นได้ออกรับบิณฑบาตญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามกิจวัตรประจำวันที่เคยทำมาโดยตลอด โดยมีญาติโยมสาธุชนจากอำเภอใกล้เคียงและของอำเภอพนมดงรักเอง มารอตักบาตรกับหลวงตาบุญชื่นกันเป็นจำนวนมาก ด้วยความเคารพศรัทธาและมากราบไหว้นมัสการหลวงตาสักครั้งหนึ่งในชีวิตกับพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นอริยสงฆ์ตามรอยพระอาจารย์อย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทุกคนที่มาร่วมใส่บาตรให้กับหลวงตาบุญชื่น ต่างก็อิ่มบุญอิ่มใจกันไปตามๆกัน ที่ได้ใส่บาตรกับหลวงตาสักครั้งหนึ่ง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อิ่มแล้วจะได้เตรียมตัวเพื่อเดินตามหลวงพ่อเพื่อธุดงค์ต่อไป กดติดตามไว้นะครับ จะได้นำข่าวของหลวงตามาอัปเดตให้ทราบเป็นระยะระยะ